สวัสดีครับผมหมาเหงาสตอรี่ครับ เทปนี้บอกได้เลยว่า
สุด
เทปทิ้งท้ายสงกรานต์นะครับสามคนนะครับลองดอย ลองดอย แต่ตอนนี้จะไปลองน้ำนะครับผม นี่ครับมาดูการจัดเก็บนะครับ อุปกรณ์ อ่า
กันน้ำ กันน้ำกันน้ำออก
แสนปลายนะครับ อยู่ในนี้นะครับผมเรามาดูอุปกรณ์นะครับในการเราวันนี้เราวันนี้เราอยู่กันที่บ้านไอเบลนะครับ ผม นี่ครับอุปกรณ์ ลองแพของเขานะครับผมว่าจะฮับน้ำหนักเขาได้ก่อนนะครับ แต่ก่อนน่าจะ ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านห้วยทรายขาวนะครับ ผมจุดปล่อยตัวของเรานั่นเองจริงๆ จริงๆถ้ามีเวลาก็น่าจะไปปล่อยไกลๆกว่านี้นะครับผมแต่ตอนนี้เรากะมาบ้านไอเบลแล้วก็เขาก็ลองจากบ้านไอเบลไปเลยนะครับเขาจะลองไปกันที่สะพานใหม่นะครับที่เปิ้นมีซุ่มนะครับเขานั่งเขาก็จะไปนั่งกินท่านสักจำลำแล้วเขาก็จะปิกนะครับ เพื่อ พัก ร่างกายนะครับ แล้วก็ จะได้ไป แยกการกันในวันต่อไปนะครับผม เอาไปเอามามันดังเหรือกีตาร์กันเนี่ย แน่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  หลู่เล่นนะครับนี่นะครับ หลู่ละออนเล่นนะครับ
อันยังไง
อธิบายบอกต้องให้ไอเบลบอก ตอนนี้นะครับผมเขาก็กำลังไปเตรียมเสบียงกันนะครับผม เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สารไฟครับผมตอนนี้เรามากันที่ ร้านอุ้ยไอเบลนะครับเพื่อมาซื้อ สบงเสบียงนะครับผม
เอาพอไหมเนาะ
เดี๋ยวเขาจะมี
เอาดี
เออเออเอาไปกระป๋องเอาไป เดี๋ยวเขาจะมีผู้ร่วมอุดมการณ์มาแหมหนึ่งคนนะฮะคือเต็มแอดคาเฟ่ครับอันนี้ผ่านมาได้นะครับ คนคนนี้ จัดไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมเขากำลังจะเดินทางกันไปที่น้ำกกแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้อย่างที่เอ่ยไปข้างต้นนะครับเขามี ผู้ร่วมอุดมการณ์มาแหมคนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นี่ครับ ผ่านมาได้แน่นอนครับผม <laughs> เต็มแอดคาเฟ่นะครับผม ก็เป็นจะได้ครับกับการไป
ครั้งแรกฮะนี่ครั้งแรก
บริจาคเลือดมา
อ๋อก็ตะกี้พอดีน้องมันจะพาตานเขาก็เลยไปบริจาคเลือดให้มายกรรม
อ๋อ รู้สึกวิววิวใจบูบบูบนี่ก็
ชิวๆครับมาเดี๋ยวนี้บริจาคสาวไปจะสามสิบแล้วครับผม
ชิวๆนะครับเนาะ อ๋อหยอกหยอกได้เลยก็
หยอกได้เลยเดี๋ยวนี้ได้หยอกแล้ว
<laughs> นี่นะครับ นี่คือถือตีน้ำโกเขาแล้วนะฮะ โอ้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  นี่นะครับ นี่คือตาบ้านห้วยทรายขาวนะครับผมเดี๋ยวเขาจะลองจากนี้ไปนะครับไปที่สะพานใหม่ อ่าจัดไปครับผม
อันนี้คืออุปกรณ์เอ่อช่วยชีวิตนะครับ หมอนเป่าลม
ตัวลงน้ำมา
โห ลงด้วยกันหมดนะครับ
ลงกันหมดครับ
ผมเจลงเต็มตัวก็อี
นี่ครับเรากำลังจะต่อแพกันนะครับผม
ขึ้นมาเนี่ยบนบ่
ระวังหนึ่ง
มันจะได้แบบเดี๋ยวนี้ เอาละครับ โดนเทครับผมเกือกนี่เหมือนแบบเกลียวเลยอะไปเนี่ย
ก็ตัวยังมานั่งยัง
เออลึกลึกลึก เอาเกือกเกือก เอาเกือก ได้ไหมครับ
มามา
จากกระแสน้ำเชี่ยววน เปลี่ยนได้ครับ เบียร์นี่ <laughs> จะเปิดก่อน
หยอกได้กะ ได้กะบริจาคเลย
ยก
เดี๋ยวขึ้นแล้วเราลองเปิดเบียร์ให้ก่อน
มากลับเบียร์เถอะก่อนมา
เออเออเออ
โอ้เกือบเดี๋ยว
ครับครับ เออได้ก่อนนะ เออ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 
ปล่อยไปเลยปล่อยตัวไปเลย
ไปตัวไม่ได้ เออเออเออ
มันมัน
น้ำหนักมันเยอะ
มันนัก นักตัวนักกว่า
เออ
นักกว่าห่วงยาง
ฮะ
ได้กะ
ได้ไหมคะ
นี่นะครับตอนนี้มันมันได้เขาต้องโทรศัพท์ไหม
อ๋อ
นี่นะครับเขาก็ลองอยู่กลาง
ถ้าเขามาเลยกับมัดเนี่ยมัดเจือกเนี่ย
เออ
เออ ท่ามกลางแม่น้ำกกนะครับผม
การเราว่าเขาจอดกันบ่
เออเดี๋ยวจอดกันไป
จอดได้กะนี่มันลึกหมก เอวผมได้แล้วเนี่ย
เออจอดกันแต่งจอดกัน
ไอ้กับมึง
จะได้เปิด
ไอ้ไม่ได้นี่
เออเออ ได้ก็
มัดไปกันนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ไปอันเดียวกันนะนั่งนั่งสามเลย
อ่ะ ได้เลย
ไอ้กิมเสียว
เออเนาะ
เออ
เอาผ้าขาวมามีอึดไปเยอะอยู่แล้วเนี่ย อือไปเลย
มันเพื่อไปแปลงเนาะนั่นนะ
ใครใครจะเอา
ลุยครับ
เอา
ลูกกำนี้ไอ้กิมนี่เออเลยไอ้นั่งเลย
เอาเอาเอาเลยเอาเลยใครจะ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 นั่ง
มันตื้นอยู่แต่มันเนี่ย
โอ้ เอากระเดี๋ยวเอาห่วงยางหัววะ
เออเดี๋ยวอูคูเลเล่ไปเอาตังค์กันดิ
เอาแล้ว
เปียหน้ามันเป็นยังไง
โอ้ถ้าตะกี้นี่เรียบร้อยเลยเปียเรียบร้อยแล้วล่ะ
เปียกะ
อันนี้
โอเคครับเดี๋ยวเขาก็จะลองไปเรื่อยๆนะปล่อยชีวิตไป ตามอัธยาศัยนะครับ เพราะว่าเขา
อันนี้ที่ไหนนี่ครับร้านนี้
เลย
ลายนี้น่าจะเป็นดอยฮางครับผม
ดอยหางครับดอยหางนี่เทศบาลดอยหางนี่
เออ ก็
โอ้อันนี้โอ้โอ้อันนี้หลุดดานแล้วฮะ
เอง
ที่บริจาคเลือดตะเกีย
เออ <laughs> ก็นี่นะครับผมเขาก็จะลองลอยไปกัน
น้ำมันดีมา
เรื่อยๆนะครับเพื่อ
เออพอกันไป
เยี่ยมชมบรรยากาศ
กันน้ำออกก็กันน้ำเข้ามั้งเนี่ย
<laughs>
พอกันมั้ง
นี่นะเรากำลังผ่าน
นี่มัน
ผ่านเทศบาลดอยหางนะครับนี่เห็นทางตั้งหน้า
โอ้ ย
จะบอกเลยว่าตั้งหลังนี่ มืดมาแล้วครับผม ก็ ไปเรื่อยๆครับ
น่าเฉย
อืม
มาแล้วครับตอนนี้เรา
ตอนนี้ผมจะตกน้ำแล้วครับ
แค่เดี๋ยวอ่ะ
ตอนนี้เราก็หาพาน
ถ้าถ้าใครดิ้นน้ำน้อยนี่ผมตกแน่นอนครับ
มาหน่อยเดียว น้องขวัญเรากำลังไล่ซดอยู่นะฮะตอนนี้
อยู่บ่ได้แล้วครับตอนนี้ก็ลงแล้วครับ
ทุกแล้วกะ
โอ้
โอ้เบียร์เบียร์เบียร์
อาจารย์ เดี๋ยวอ๋อ
เอามันได้เปิด
อาจารย์ตู้ไปไหนของครับ
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอะ
ไหน
ทีนี้
น่าจะเป็น
คือมีคนพอเนี่ย
โอ้เท่เงาอะ
ก็มันมีคนเดียว
ไปก็ไปเจอกันก็
ย้อนไปพี่พี่คือไปกะลองมา
เออ
ลองมาจู้กันนี่บ่
อืม
เขามั่นใจในถุงยางที่เขามัดคอร์ดไว้มันก็
แม่น
เออโอเค
โอ้โหผมเปิดกันหน้าหมดอ่ะ
ผมหูผมกำปะต้อง
ของไอ้ก็การโยการน้ำออก
โอ้ ตัวเบียร์หม้อขนาด อืม
อืม
อืม แล้วนี่ลึกขนาด
อี
ลึกหมอกหัวเข่า
<laughs>
มีไหม
ไม่ต่างจากก้นนี่ดอกโอ้โหต่อนะ
เอา ตัวเขาพอต่อตั้งหน้าด้วยนะโอ้ยเข้าแกงก็ป่ะโอ้เดี๋ยวห่วงยางจะหัวนะ
เออ บ่หัวไอ้
โอ้
แน่ใจ
แน่ใจนะ
ห่วงยางไอ้
แน่ใจนะ เอาไปเอามาเดอะแบกเป็นเบลมแล้วอิดแล้ว
ฝากไว้ก่อน
หัวหัว
โอ้โอ้จนหินกันอี
จนจะได้เดี๋ยวเขาก็ไปเทิร์นหลังกันแล้วขึ้นมาเอา
เย้ ละละ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 อันนี้หินก็หาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อันนี้หินนี่หิน
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีหินอยู่นี่สามก้อน
เดอะแบกของเราฮะดอกให้ดาก
นี่นะครับเขาต้องไปเทิร์นขึ้นมาเอง
ถูหลักตุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจอดหลังนี่ไง
ลางมาหินนี่
ครับ
อะไรอะไร
โอ้
โอ้ละเบย
อ๋อหลังนี่เตรียมน้ำตุนนี่
โอ้ละเบย
แม่นแม่น
โอ้ลึกกว่านี้นี่
ลึกกะ
น่าจะลึกนะนี่นะ น่า
กล้องมันเขาแค่
จังแป้ว่ะเบลตัวฮะ
ก็เนี่ย โอ้แต่เนี่ยเนี่ยมันเข้าน้ำตุนเนี่ย
เออ แล้วนี่ให้แม่งให้สุด
อ่า
แล้วนี่เออแล้วนี่มันจะบัไหลไปไหนแล้วมันเนาะ
เลยลงได้ละ
มาไหลไปไหนแล้ว
บไหล
อี
ลงได้ตอนนี้ลงได้พี่ชาย
เฮ้ยโคตรเท่
มันลึกอ่ะให้หูบอกลงได้หูบอก ลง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 กันโอ้ก็นึกว่าลึก
กูจะให้กับลงให้ หัวไอ้ตึงบ่ลงแล้วอายุยะ
คือนี่มันลึก
ลงเลยไอ้มันลงละ
แต่แต่อันนั้นน่ะจะไปแล้วนะ
เออ
ทำก็อ้อยนะ
เขายุดละ
โอ้ป้าอย่ามาห้องป่ะ
ผมบอกแล้วว่าผม
จานเบลไปไหนห้องครับบรรยากาศวันนี้
เมาเหล้าครับ
จานเบลก่อนก่อนมาลองนี่กี่ขวดแล้วครับคนเดียว
เมาครับ สี่ครับสี่
สี่โอ้โห ไปแล้วครับนี่คุณคนพาทัวร์ของเรานะฮะ จานเบล
เดี๋ยวจะไปอยู่ตั้งหลัง จะนี่นี่ก็บ่เห็นแล้วหรอ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่งก่อน
เนี่ยมันง่ายนะนี่นะ
โอเค
บอกว่านี่เก่งแต่ไง
อันนี้แกงแต่
บดีลงกันนะเพราะว่าน้ำตอนนี้
อ๋อ เออ
คือมันไหนอ่ะ
แต่ผมว่ายน้ำข้ามตลอดอะตอนนี้ เฮ้ยจอมเบ็ดลายนี่
มันเขาเขาจะผ่านได้ก่อน
ได้กัน
โอ้ตุ้มโอ้กันโอ้ยนี่ทายเทคสองแล้วนะแต่ว่ายังมาได้อีกอ่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้
ตึกคน
วันนี้คือเอาเตะกัน
เออเขาแต่เขานะเขาแกงนะเขากำลังจะเข้าแกงกันแล้ว
แต่แต่ว่าแต่ว่า
มาได้
น้อง
เอาแล้วกัน
กันเลย
ให้เก็บเป็นฟุตดีกัน
เก็บบรรยากาศพอแล้ว
ทั้งก้อน ก้อนแล้วสามก้อน
โคนเขาว่า
เขาขี้หมูโจนมันก็
เออหินเนี่ย
เดี๋ยวเขาต้องวางกลาง เล่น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 
หัวไอเด้งตัวขึ้นแล้ว
เนี่ยมันหินเนี่ยหน้าเนี่ย
ไปแล้วครับอาจารย์เบลจะปาไปแล้วครับ ระวังหัวเข้าตัวเนอะ
ไอ้ตัว
คนนำทางของเขาฮะ โอ้ ผมอาจจะกันกล้องไปดีเลย
ก้อน
เขากำลังเข้าแกงนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยเอ็มวีเนี่ยเอ็มวี
มาเนี่ยก็บ้า
มาคนเดียวนี่มากจะได้หรือนี่
เนาะมันจะไปไปเลยได้เนาะแต่ถ้าเขาถ้าเขานอนบนไฟ
ไอ้คือพอหรือบุได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า นี่หมูหนึ่งเก้านะป่อ
มีการซันอยู่
ตอนนี้ลึกเหมือนก็เบล
อันนี้เป็นไหน
อันนี้
อยู่ตรงนี้
อันนี้คือเทศบาลกะ
ใช่ใช่ใช่ เทศบาลอยู่ลายเงิน
อะไรนี่อันนี้อันนี้เป็นบ้านพักเหมือนกัน
อันนี้บ้าน
มันโยนที่
เอาโคตรงามเลยบ้านบรรยากาศดีขนาดเลย
มีละ
มันโยนแล้ว
โอ้ยเสียดายเนาะ
นี่กันเนี่ย กับมือเฟสสองเนี่ย
ไหนตาไหนอ่ะ
เนี่ยหัวโยนเนี่ย
<laughs> เล่นหน้าฝนกันวะ
เออ
รว
แนมน้อง
รวมปุ่น
ตื่นละ
โอ้ย
ทุกคนต้องนั่งนั่งห่วงยางนอนห่วงยางพออ่ะ
เบลอิดอิดเบลให้เดี๋ยวนี้เอานะ <laughs> อิดดูเงา
มีแกงเดียวเนาะแต่ตีปะอ้อเนาะ นั่นก็มีละ
มันไหลเอื่อยแล้วนะ
ฝากถึงคนติ่มได้ไหม
ก็ดูแลรักษาตัวเองดีๆครับคนที่อยู่ทางนั้น
บูลลี่
คนทางนี้ยังคิดถึงกัน
ขอถอดเสื้อกัน
แต่ว่าเจ๊มาแซมเปิลแล้วกันเจ๊
มาแล้ว
แล้วก็เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ว่าอย่างเหรอวันผูกในเฮาจวนขวัญมาหน่อยวะ ต่อถ้าขวัญไทยว่างมาโอ้จะไงแล้วตู้ยังไงแล้ว อันนี้อันนี้สรุปเขากันน้ำออกเนาะ
กันน้ำออก
เออแต่ไอ้ผมลองพอของเขา
เออเดี๋ยว
เขาใส่ในนั่นแต้มเป็นอย่างอะ
เออเขามัดหนึ่งกำเหรอ
เออ
เอามือถือตู้มาให้ดีกว่า
ตู้ ตู้หมูซึกปลอดภัยกะ
เราก็ปล่อย ชีวิตไปตาม
ระวังนะ
บรรยากาศ
นี่
ตื้นแล้วเป็นยังไง
ตอนนี้คือโซนน้ำ
เขากำลังเข้าแกงน้อยครับ
อืมลึก
เออ
นำไว้เฮ้ย
ลึกอะ
อู้บลึก
โอ้
ลึกหมกขา
ไอ้ไอ้ร้อย
โอ้
ร้อยก้า
ตอนนี้เราเข้าแกงนะครับ
หอยบุหรี่อะ ไอ้ลอยก่อยวะ
บุหรี่ได้
ไอ้ลอยก่อ
บุหรี่ได้เลย ครับ
มาใจไอ้มันนั่งอย่างตะกี้แล้วเนาะ
เอออี้ดีกว่า
ไอ้เอาตีนลงเนาะ
ให้เจ็บเจ็บคอไว้นอนนั่นนะ มันเก่งคอแล้ว
แม่นอยู่
แม่นอยู่ <laughs> แสดงว่าเริ่มเก่งแล้วมันเนาะ
ก็เขาก็ต้องเก่งไว้ไงไอ้
โอ้โหลึกปะ
เก่ง
ก็ผมถึงได้บอกมันเริ่มลึกขึ้นเนี่ย
เออเก่งหน้า
ให้เชื่อ
เออเออ
ต้องไว้
ผม
เออ
โอ้ยเลยใส่น้ำได้ตรงเนี้ย
เออ
เป็นคืนๆเลย
เออ
โอ้
ถ้าเกิดมี
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา
มีใครจะให้ยืมคายักได้นะครับ ใครหันใครใครหันคลิปนี้แล้วให้ผมเขาลองคายัก
หมด
มันจะแวะซื้อเอ็นไก่ทอดเนาะหน้านี่
จัดได้นะครับ
มาได้มาได้ฟิวมันมาได้ฟิว
นะ
ไปซื้อพุ่นเลย
แล้วเบียร์มีไหนหมดนี่
เบียร์หยุดโอ้เบียร์อยู่กระเป๋าหน้า
ฮะ
กระเป๋าหน้าสองอัน
โอ้โหหน้าแข้ง
โอ้โห
โอ้
จริงๆเขาน่าเขาน่าจะเอาเจือกฟางมาห้อยหู
อยู่ผมได้แล้ว
บอกขึ้นยัง
มันน่ะ
เออ
ไงเนี่ยขึ้นคนเกินไหม
เนาะ
แม่น
เออ
เอาขึ้นเลยไอ้ขึ้นเลย
ตอนนี้นะครับฝนก็เริ่มตกลงมาแล้ว เขาก็ <laughs> แวะพักกันอยู่นะครับผมเขาไม่ถึงจุดไหนแล้วครับผม
ตอนนี้อยู่สากกหลงครับบ้านริมกกครับผม
ซาก็เหรอ ก็ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับเขาขออนุญาตได้มาได้แล้วนะครับเพราะว่า รถเขาอยู่หลุมสุดปุ่นนะครับเขาก็ต้องไปให้ถึง ฝนตกเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นเมื่อยก็ว่ากันนะหกแอมกัมนะครับ
ตอนนี้สบายสบาย ร้อนกับหมอนด้วยนี่
โอเคครับเดี๋ยวไป ติดตามต่อกันเลยครับนี่ครับซื้ออย่างไรครับผม
หมดยัง
เขาเอาใจต่อครับ ฝนก็เริ่มตกมาครับ
ตอนนี้ เขากำลังแวะเติมพลังนะฮะ
คนอยากกินข้าว
โอ้ โหเราอ่อนกับมาเล่นน้ำนักขนาดครับผมนี่ ฝนตกแล้วครับผม เขาอยู่กลางแม่น้ำโอ้โห บอกเลยอันนี้คือวัดกกหลงนะครับที่เราเคย มาถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่ครับตั้งหลังนี่ฮะคือวัดกกหลงก็คือว่าเพิ่นจัดไว้ให้ ร้านค้าเนาะน่าจะจัดไว้ให้ร้านค้าแล้วก็เป็นตีให้ท่องเที่ยวของเพิ่นตัวนะครับ ก็ยังมากันได้นะฮะเพราะว่ายังยังบ่หมดช่วงสงกรานต์นะครับตอนนี้คนก็ยัง เยอะและคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองกันต่อแล้วครับ ก็ได้คือก็
เรามาฮอดนะ
ไม่เหลือไปให้ในเตี้ยเนาะ โอ้เท่
มาแล้วครับตอนนี้ช่วงน้ำแรงนะครับ น้ำพักน้ำแรงครับผม
น้ำพังน้ำแหงไอ้เบียว
<laughs> ฝนก็เริ่มจะตกนะครับผมตอนนี้
เบลละหลอดนะถ้ามีเบลนะจนหลายตีนะมาร้ายนะ
เออ โอ้โห นี่นะครับตอนนี้เขาใกล้จะถึงบ้านป้าอ้อแล้วนะครับผม
ว่าไปเลยยังถึงบ้านกุ๊กเถอะ
อ๋อ เดี๋ยวเขากำลังจะไปถึงบ้านก๊กนะครับน่าจะบ้านก๊กละ เพราะนี่มันเป็นซากก๊กลงแล้วนี่
โทษนะ
โอ้โหตอนนี้เราอยู่จุดน้ำลึกนะครับ น้ำบันไหลครับตอนเนี้ยน้ำ
ปลายอ่ะ ปลายมือเบลอ่ะ
น้ำนิ่งมากเลยอ่ะบันไหลเลย
โอ้ไม่ใช่เขาเข้าแกงน้ำแกง <laughs> เขาเข้าน้ำวน
เดี๋ยวก่อน
เออ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอหันกำเดี๋ยว
ได้ได้ได้ละออกละออกละเบลออกละออกละ
นี่นะครับเขาใกล้จะถึงแล้วนะครับแฮมประมาณกิโลได้ก่อนฮะ
สามสามโล
แฮมสามโล
แฮมสาม ปัจจัยสามโลสามโก้
แฮมสามโก้งนะครับ
เออสามกุ้งอ่ะสามกุ้ง
ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านหิมกกเนาะ
เลยมาแล้ว
เลยมาแล้วอุ้ยอย่างนี้
โอ้ไอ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 
อ๋ออ๋อ <laughs> เรียกว่าหิน
นี่นะฮะคือเป็นกับแก้มเขานะครับ ถึงเขาจะลงน้ำอย่างไรเขาต้องมีกับแก้ม
เออพวกนี้ไอซื้อนี่ก็ดีอะวะ
เออ
เออ
ตะกี้เป็นไงห้อง
เออฝั่งปุ่นหน้าไปขนาดเลย
อ๋อครับ
กระลำ
ครับ
นี่
ลองรีวิวลองรีวิวนะเนาะรีวิวปลาหมึกเนี่ย
โอ้เขามาจัดนี่บอกกับมาเฟสที่นี่บอกแหละ
อืม เออกันนะต้องหนังห่วงยางพอนะ
เขาต้องเนี่ยเอาเฮือเนี่ยข้ามไปอ่ะคำเที่ยวคำเที่ยว
อืม อืม
ขาเมานี่ผ่านแน่
เฮ้ยไปปูกันทรายไหมนะ
เข้าทาง
<laughs> รอเก้าซางกะ
แม่นก็ที่มันนั่น
ตอนนี้ฝนกระตกนะครับผม ไอ้คิมลองจัดเพลงให้ฟังจักเพลงเหรอ
ผมนะ
ก็วันนั
มันเจง้ไปก่อนวันนั้นอย่างว่าไปเลย
น
แต่ว่านี่
แต่ว่านั้น
เออ
เฮาไปล่องตัวกัน
ไป ด้วยกัน
อ๋อ
ในวันนี้
วันนี้ ไปกักตัวที่ไหน
ไปกักตัวที่ไหน
แห่มกำ
<laughs> มูลี
เอาเนาะเอาเนาะเนาะ คนคนเกมเกมอ่ะสวา
เอ้ย โตสวักเต้าใดก็บ่พอ
กเท่าใดก็บอกปอ สวากงูดัง
จริงๆมันต้องสวักเต้าใดก็บ่เป็น
เออ
ไอ้
ก็ตาวันเย็นเหลียงมา <laughs> ไปครับเดี๋ยวเขาเหลือครับเดี๋ยวเขา
เป็นว่า
ขายก็ครับ
นี่นะครับ
มีเหตุจำปุ่นดู
เพื่อไทยจะเผาป่าน้ำก๊ก
แวะแวะซื้อเบียร์นี่ได้ก่อน
เออ
เบียร์จะหมดแล้ว
ล็อกเลยล็อกเลยเล่นทำไม
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
เออใช่
มีเบียร์ขายก็ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
อันนี้เป็นไหมครับผม
วันนี้ปีใหม่ครับ
เออสี่คนเลย
สวัสดีปีใหม่โอ้
โอ้โหมันกินแล้ว
ย
ไอ้ลึกไอ้ว่ายมาออกมาออกมา
ออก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 
ห้ามโจรให้ไหนเอา
เออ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  อธิบายแล้วครับตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานมิตรภาพดอยหางนะครับกับบ้าน
หิมกก
<laughs> บ้านหิมกกนะครับหรือว่ามิตรภาพดอยหางกับบ้านแม่ยาวนะครับผมนี่ให้ดูสะพาน
อ่ะสะพาน
เออ
ไอ้คือคนไอ้ตัวไอ้ตัวเยี่ยงข้างใต้นะยังอยู่ไกลอยู่
มิตรภาพ
ก็ ตอนนี้เมมจากสามชั่วโมงนะครับถ่ายมาเหลือสี่สิบหกกว่านาทีแล้วนะ
ตัวไล่ตัว
ปูหูมาถ่ายไอ้อย่างล่ำเรือนะครับ บอกได้ว่าหลังสงกรานต์นี่บหันผมแน่นอนนะครับ
ตัดครับ
อย่าง
ตัดคลิปอย่างเดียวครับ
ตัดลงรัวๆครับ
<laughs> โอ้ตั้งแต่เทปไหนโหดนี่เลย
เทพรถเฮเทพปุ่นเทพเพ่เทพเพ่เนาะบ้าสุดปิด
เออ นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะแวะ station ตรงนี้นะครับผม เออ
ไอ้เดี๋ยวเขาจะจนเนื้อนะฟังเถอะ
ใบมันเนาะ
นี่ครับเรากำลังลอยพื้นสะพานนะครับผม
อันนี้คือหางเนี่ยครับ
ฮะ
นี่คือหางอย่าง
หางนกครับ
นก นกนางเอ็นโอ้มันแฮกกันขนาดนี้เลยอ่ะ
ครับ แม่นฮักตอนไหนก็บ่พ้อครับ
โอ
มีร่างกล้าครับ
แฮ กเต้าใดก็บอกพอ
นี่นะครับ
ลองระวังนะ
อันนี้ใครอยากกินหางนกก็มาเก็บเอาได้นะครับผม
มีร้านก้า
มีร้านค้านะครับผม
มีร้านก้า
มีร่างกายเลย
มีร้านก้าต้องแวะซื้อเบียร์หน่อย
โทษมาหันโทษมาหันนะ นี่ครับเปิดมีร้านค้า
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
ครับตอนนี้เราอยู่กับสะพานหิมกกนะครับผมกำลังจอดแวะซื้อเบียร์ฮะ อ๋อ บอกก่อนนี่ก็บอกก่อนเคยมากินเหล้าปืนนี่นะครับผม <laughs> นี่ครับ นี่เรากำลังเดินขึ้นไปซื้อของครับ
สี่สิบเอามาซิมก็ได้ครับ
จะได้ก็จะได้จะได้ จะได้ก็
ไอ้มาตามหาจ้าง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้
จะต้องไปโรมิดอะ
ฮะจ้างมันอันนี้เขายิงกุ๊กอยู่มั้งแล้วเขาต้องเล่าไว้มั้งอ่า
ต้องไปโรมิด <laughs> แมน
อ่าเอาเอามาซิมกันได้ครับครับครับ
โอเคครับ ตอนนี้ตอนนี้คือจะได้ครับผม
เดี๋ยวนี้เขารอรอรอจ้างที่เขาตามตามหา
รอเสบียง อ๋อ
ถ้ามีสักอันนี่
รออ่า
รอจ้างที่เขาตามหา
จบวันนี้เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เสบียงเขาน่าจะมาละ
อ่า
เอาสาร
น่า
อ่
ซ่า
ใกล้มาละใกล้มาละ
า ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานบ้านสะพานมิตรภาพ
บ้านทีมกุ๊ก
<laughs> สะพานมิตรภาพบ้านหิมกกครับด้วยฮะ
อ๋อเขาต้องอู้เต็มแอดเต็มชื่อเต็มนี่เลยอ่ะ
เต็มแอ เต็มแอ
เต็มแอดแบบแล้วไอ้เรา
สโลแกนสโลแกนมาเต็ม
บอบอบอพอจื่อบตีนะสะพานของขุนเมงลาย
อ๋อสะพานของขุนเมงลายนะครับผม
แต่เฮา
แต่พูดถึงว่า
อ๋อ
คึกคักเอาคึกคักเอา
มันเชื่อมต่อจาก บ้านหิมกกไปดอยหางนะครับเขาก็เลยว่าเป็นสะพานมิตรภาพนะฮะ
อ๋อ อยู่กับแฟนมันเห็นน้องดีม
แม่นแม่น
สะพานมิตรภาพ
มันเป็น ตะโกนก็ได้มันเป็นสะพานสลิงอ่ะไอ้น้อง
อ่าแมนแมน
เออสะพานไม้นะ
อ่า อ่าสะพานสลิง
มันอยู่ลาย
ละออนเขามาโดนอยู่
มันอยู่ลายเพจเลย
จบเลย
ตอนนี้เขาก็ เติมเสบียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปต่อกันที่สะพาน
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
มิตรภาพ
สวัสดีครับ ไอ้ถูกหวยก็
เกือบถูกครับผมเกือบถูก
ถูกกินเกือบถูก ถูกผมถูกกินไอ้เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ้าวเหมือนเหมือนกันเลยอันนั้น
<laughs> ครับ
ไปครับผมไปกันต่อครับผม
เออผมบอกแล้ว
เอาเทปนี้ลงก่อนขอลง
ตอนนี้นะครับเอามาถึงช่วง
ช่วง
ช่วงสนุกสนาน
เกือบจะสุดท้ายโค้งสุดท้ายของการล่องละ
โค้งสุดท้ายนะครับผม
แล้วเขาจะไปปะสะพาน มิตรภาพแห่งใหม่เนาะ
ไม่แกงมันอยู่หลุมพุ่นแต่อันนี้มันนี่กัน
เอา
นี่กับมันอยู่มันอยู่
มันอยู่ คะแนนจะไปเข้าก่อฮันเตอร์เฮ้ย มาเพิ่มหน่อยบ่
มา
ตอนนี้ก็
มา ไอ
อุ้ยเกือบจะหกโมงแล้วนะครับผม
ห้ามกันไปไหน
ไอไอตรง
อีกอ่ะ อ่า
ช่วง ช่วงแล้วครับช่วงแล้วครับไอ้คิมแหมตังไอ้คิมแหมตัง
เอา เออครับเราจะสู้กับคลื่นนะครับผม
โอ้โห เวอร์
โอ้ยโอ้โหคลื่นโอ้
มากินเนาะ
โอ้หายใจ
คลื่น แน่ โอ้คลื่นอ่ะ
ลบกันมาได้อะ
โอ้ย
ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ปนละปนละปนละ
มีจุด
อ่าพูดละไป
โอ้ยฮันมี
โอ้แสดงว่ามือผมนี่มันธรรมดานะ
เออ อันนี้มีจุดมีจุดเติมความเมาได้กันเนี่ย
อันนี้เขาแวะนั่งกินจิ้มปิ้งสักกำเลยก็หา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาละ
พอแกงดีๆเนอะ ช่วยกันพอแกงครับ
เอออีกอะอีกอะอีกอะมันไหลโวยๆอีกอะคือ
คืนมันแห้งไงตรงเนี้ย
เออ เอาเอาจุดเติมความเมาครับ
เออ
นี่มีจุดเติมความเมานะครับ
ตู้ต้องเอาไปไหนอีกเหรอ
ไอ้ไปเอ็มตังกะไอ้ไปเอ็มตัง
มาใจไอ้กวักปิกเออกวักปิก
เออ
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 อาแสดงว่ามือตู้อย่างเดียวเลยนู้นพอแล้ว
ไปก้า
เออ
เออ
ไอ้
มันมีจุดเติมความเมาด้วย
เฮ้ยต่อไม้อยู่กลางน้ำมันมาแล้ว
เอ้ย
เขาจะเข้าห้องไหนห้องซ้ายห้องซ้าย
โอ้ช่องไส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 ้
ห้องซ้ายเนาะห้องซ้ายเนาะ
ใช่
ช่องไส้
สองใช่สองสามก็ได้สองสาม
ปักปัก
สองเจ็ดก็ได้
สองเจ็ดหรอ
สองสามสองสามได้รับยา
เฮ้ยนี่เป็นมาขายครัวนี่
แมนจุดเติมความเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังดีเลี้ยวเรือมาก่อน เอาเด้อเอาเด้อ
จุด
บลูทูธครับบลูทูธ
เอ่อจุดเติมความเมาครับผม
น้ำตื้นน้ำตื้นน้ำตื้น
น้ำตื้นน้ำตื้นระวังตูด
ระวังเลย
ได้เลย เออเนี่ย
ออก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  ออกไป
มาโคเวอร์ต้นไม้นี่ได้เลยนี่
นี่นะ
ไป
เออคือ
ไป จำ
เงานี่ง่ายได้เนี่ยระวังตีนระวังตีน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไปพ้นละไป
โอ้ยโอ้ย
ขนาดไหนเลย
ตั้งบนนี่มันเป็นอะไรอย่างมันอย่างมาเปียงกันขนาดนั้นเนาะ
เป็นที่ดิน
โอ้
จำออกจำออกขวาจำออกขวา บัจใจหมุนบัจใจหมุน
หมุนแล้ว โอ๊ะ
จำออกขวา
ไป แล้วไปอะไรได้ปะ
ไปละไปละไปละ
ยี่มจริงอะ
เออ
อยากจะเข้าน้ำบนนี่
ไอ้กับตูก็ โอ้ แล้วไปได้ไหนล่ะไอ้กระเป๋ากระเป๋าเปิดกระเป๋าเปิด
เบียร์เบียร์
เอ้ยกระเป๋าเปิดมาแล้ว
เออเออ
จอดจอดก่อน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 
จอดก่อนเลย
จอดก่อนจอดก่อนเออไอ้ไปแล้วไปแล้วจอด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 
อย่าเลยจอด
โอเค
จอดจอดจอด จอด ตายตายตาย
เออ
กระเป๋าเปิด
เนี่ยตอนนี้บอกหน้าตัว
เออหมดเรื่องก็
กลัวเขาอะ
เออโทรศัพท์โทรศัพท์วะ
อยู่นี่อยู่นี่ไอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
โอ้นั่งล่ำแล้วบ่
เออ
เบรกเบรกเราไปลงพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ลงมาได้
ตอนนี้เขาก็จะผ่าน จุดตีวานเสี่ยวที่สุดนะครับผม
หนึ่งสอง สาม
นี่ครับเวลา
คือจุด จุดนี่มันก็เบลติดตัวว่าดีเสียวที่สุดนั่น
อาเมน
อ๋อ
ไม่เห็นเสียวเลย
นี่
บูลี่
จะสักเท่าไหร่
เออ
ผมนี่ลงเข้าห้าง
ขึ้นใหม่ๆก็ได้นะ
เฮ้ยหมุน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 
มาไอ้กินไอ้ข้างขวาข้างซ้าย
ไอ้คิม
เดี๋ยว ไปเจ๊ไปใจไอ้ตู้ไปเจ๊ตั้งนั้นนี่เหรอ นี่จ้ะ
เออ ดู โอ้นั่นอย่างไรอยู่ฮักเดินขนาด
กลับสู่เส้นทางนะครับ
ไม่ โอ้เสียงนี่อย่างมาเพาะไง
เย้ล่ะ
อ๋อย่อ
ทำไป
มา
เอากันเลย
ครับ
แล้วหน้านี่เดี๋ยวก็ตื้น
อันนี้เอาหน่อยจกจก
ได้ได้ได้ อย่างป้อมเย็นแล้วค่ะเนาะกับเดียวได้อะเนาะ
ตั้งแต่มันลอยออกกระเป๋าตะกี้นี่ตึงหมูยอมแล้วเนาะ
ได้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 เพราะ
มัดแล้วเนาะ
ครับผม
ว่ามันมันเป็น
โอ้โห
ปัจจัยหลักเลยอะ
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์
ปัจจัยหลักเลย
เสียงสวรรค์ไอ้ไม่ไหนเนี่ย
เปิดเปิดลองเปิดเปิดโชว์เปิดโชว์
โอ้
เปิด เปิดโชว์
แล้วผมต้องไปอะไรได้นี่มูนี่
เอ๊ะ
อุ้ยโอ้ก็ได้ไปสะดุ้ง
ไอ้ยัง
ไอ้ยัง
ขี้บุหรี่
บุหรี่ดัน
แล้วผมต้องเอาไปในเอียนเหรอ
ตีวันบดังนี่มันใจอย่างนะ
เออเนี่ย
เขาเขย่าเอาแก๊สออกหมดแล้วมันจะเจ็บต้อง
ขึ้นเลย
อืม
เดี๋ยวโกยอันนี้จ่อยอัน
บอกพูดซื้อเหมือนกูเขาล็อก
อ๋ออันนี้คือ เขาเอาไว้จอมเบสนะนี่
เอ๊ะมันจะนั่งได้ป่ะ
ก็มาก้นละอองนี่สุดอ่ะ
ได้กะได้กะ ถ้าบักคำเล่านะสุดอ่ะ
โอ้ยพระอาทิตย์ตกเลย โอ้อันนี้คืออย่างหาอะไร
หายแล้วเรคคอร์ดอยู่ด้วยกันนะ
เอากะ
ลึกกว่านี้นี่โอ้ลึกกว่าปะ
อันนี้เฮาบัดเดียวบัดเดียวนี่เฮามาป้าครับอันนี้แล้วครับผม มูที่เป็นเด็ดเหรอเฮาแต่เฮาก็
จิมไปตั้งหน้าเขาไปตั้งหน้า
พอตัวอยู่
เขาก็เด็ด <laughs> เขาก็เด็ดอยู่
อ๋อ
ไม่ก็นี่มันตื่น
เด็ดอยู่
ไปหาจุก็เปิดให้ละกัน นี่นะครับผม
อ่านะของแต่อ่าแต่อันนี้ของของผมเป็นของปลอมได้ของผมก็ร้อยได้อะ
โอ้โหเออ <laughs> บุหรี่
มูลี
<laughs> เออบุหรี่เสย จะแผ่วมาได้บ่ฮู้นี่
เดี๋ยวให้ได้ล้า
เห็นประมาณสิบนาทีกินถึง
ได้ไหนใครไปแปลงพระธาตุไว้กะข้างบนนะ นี่นะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วนะครับผม
อะไรของตัวของไอ้มูนี่นี่ครับ
เขาก็ยังมาถึงจุดหมายปลายทางเลย
จางเจอนางอีกเหรอห้องอะไรอ่ะลองสักหน่อย
อืม
โอ้ถ้าถ้าอูคูมาขนาดนั้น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 ผมจะ
เหรอ
แวะ
ลอง
ได้ได้ได้
แวะไปตีไปตีนะ <laughs> โอ้นี่เป็นหนึ่งกินข้าวกันเลยอะโอ้
เออ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ดีปีใหม่ครับ
ผมขอล่วงหน้าไปก่อนนะครับผม
<laughs>
<laughs>
สะพานเนี่ยครับ
สะพานหน้านี่ครับ ห้วยสายขาวครับ
อันนี้เหมือนกับมีนี่แล้วเนี่ยเห็นไหม
ไอ้มาจากที่ไหนครับ
โอ้
อ๋ออ๋อใกล้ๆกันครับ
ใจเลยแล้วก็ลองเมืองพานขึ้นมา
เอออันนี้คืออันนี้คือไอ้เนาะ คนแปลง
อันนี้นะ
เขา
ประติมากรรม
เปิดเปิดจะมาแปลงกันเนี่ย
นี่กับมูเนี่ยเป็นมาแปลงไว้
สวยมากเลย
เปิดเป็นจุดจุดเปิดนะ
บทมีกะไม่มีใครมาแปลงครับ
อืม
เออมูคนหลองเนี่ยไปของบรรยากาศฮะนี่คือหาดแบบเป้านะครับผมนี่หาดแบบเป้า
เจโลตอนนี้นะครับ เรามาถึงใกล้จะถึงสะพานแล้วนะครับนี่หาดแบบป้า
ใกล้จะถึงฮะเสียงดนตรีมันเริ่มมาแล้วนะครับเนาะ
นี่ครับหาดแบบป้า
อ่า นี่นะครับ
นี่ครับ
อ่าเริ่มแล้วฮะ
จะได้ง่ายๆคือจะได้เมือแล้วครับผม
หลังจากที่ล่องมานานนะครับผมเออ
เออ
กี่โมงละสรุปแล้วกี่โมงละ
ตอนนี้
ใครเปิดโอ้ยหกโมงจะครึ่งแล้วครับผม
เฮ้ย หกโมงจะกึ่งอ๋อ
จัดเปรียว
ใครจะเปยแล้วครับใครเหี่ยวกับใครเหี่ยวครับตอนนี้
ไปยังฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เบลจะไปห้องเพลงทุ่มเต็มไปยังครับ
เออ
เนี่ย เป็นอย่างเพราะว่า
เพราะว่าอาจารย์
ก็ จริงๆเดี๋ยวถ้าหมอมีโตนะครับผมก็ขอปิดคลิป คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ใหม่นะครับ
อ่า ครับผมอันนี้คือหาดบะเป้านะครับ
แล้วก็เดี๋ยว
ครับผมอยู่หิมน้ำกกนะครับ
คลิปหน้าก็ว่ากันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องขนของอย่างไรยากนะครับอาจจะไม่ได้มีเวลาถ่ายเยอะนะครับผม
ใครจะมาแอลมาแอลได้นะครับผมนี่คือหาดบะเป้านะครับเนาะ
ก็ฝากไว้ตัวนะฮะหมาเหงาสตอรี่ครับผม ไปเจอกันครับผม
ครับ
ลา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  ลาลาลา ลาลา